สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้ก่อนจะพูดเรื่องหัวข้อนะ ได้ดูคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะ คอมเมนต์กัน เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเข้ามาคุยกันประจำ แต่ไม่มีใครช่วยเตือนผมเลย โดยเฉพาะคุณที่พานานๆเข้ามาที บอกว่าขอให้การขอนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อเราจะถวายแด่พระองค์อย่างสุดใจครับ ดีมากครับ แต่ว่าไม่เตือนผมเลยว่าพูดเรื่องการจงขอเราต้องพูดเรื่องหาด้วย วันนี้ให้เราดูพระคัมภีร์อีกทีแล้วเรามาดูเรื่องนี้ด้วยกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันจากพระวจนะพระเจ้าตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับ ถ้าวันนี้คุณไม่เห็นพระคัมภีร์คุณท่องได้เลยนะว่าจงหาแล้วจะพบใช่ไหมครับ บางทีเราเองมัวแต่คิดอยู่แต่ว่าจงขอแล้วจะได้นะ จงขอนี่ใครๆก็ทำได้นะ แต่พระคัมภีร์บอกเราว่าจงหาแล้วจะพบครับ เราลืมอะไรไปอย่างนึงไหม เราคิดแต่ว่าขอไงใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าขอขอขอมันง่ายใช่ไหมครับ แต่ว่าหาเนี่ยมันเป็นการลงทุนนะ สมมุติว่าคุณขอคุณได้ใช่ไหม แต่ถ้าคุณไม่หาคุณก็จะไม่พบ หมายความว่าคุณจะต้องกวาดบ้าน คุณจะต้องเดินมองหา คุณเคยหาของไหมครับ ใช่ไหม โดยเฉพาะของที่มันนึกอยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมันหายไปไหน มันอยู่ตรงนั้นทุกวัน แล้วทำไมวันนี้มันหาไม่เจอ ต้องกลับไปซ้ำที่เดิม หรือของหล่นในรถอะ เคยของหล่นในรถไหม หาแล้วแบบไม่มีแล้วอะ แล้วยังเดินกลับมาเข้ามาในบ้านแล้วคิด อันนี้คือเรื่องของการหาครับ ผมอยากจะให้ดูพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งของเรื่องการหานะ เราดูรูปนี้นึกออกไหม ดูออกนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งนะกำลังหาอยู่นะครับ ในลูกาบทที่ 15 ครับ อุปมาเรื่องเหรียญหาย หญิงคนหนึ่งมีเหรียญเงิน 10 เหรียญและเหรียญหนึ่งหายไป จะไม่จุดตะเกียงกวาดบ้านค้นหาอย่างละเอียดถี่ถ้วน จนกว่าจะพบหรือ ผู้หญิงคนหนึ่งมีเงินเหรียญ 10 เหรียญนะครับ มันเป็นคอลเลกชันครบเซตนะ แล้วมันมีเหรียญหนึ่งหายไปจากเซตมันนะครับ เท่ากับว่ามันเหลืออยู่ 9 เหรียญ ซึ่งมันไม่ครบเซตน่ะ แล้วเขาจะต้องจุดตะเกียงนะครับ กวาดบ้านนะครับ ค้นหาอย่างละเอียดถี่ถ้วนจนกว่าจะพบครับ แล้วพบแล้วอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่านี่คือหาไงครับ คุณ ทุกคนที่อ่านพระคัมภีร์จงขอแล้วจะได้นะมันชิวๆนะ แต่จงหาเนี่ยครับวันนี้ขอพระเจ้าสอนเราเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ถ้าบางที คุณเห็นประตูปิด แล้วคุณ คิดว่า โถแค่ขอก็ได้ใช่ไหม มันก็ได้ครับ แต่บางทีมันใช้เวลาด้วยแล้วคุณต้องหาแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าด้วย ไม่ใช่แบบหาธรรมดานะมันต้องหาแบบมีคอลเลกชันครบ แล้วมันหายไปส่วนหนึ่งอะ เหมือนนี่เป็นแผนการพระองค์ที่วางให้คุณมาอยู่ตรงนี้แล้วทำอันนี้แล้วทำงานที่นี่หรือ ทำอะไรสักอย่างแล้วที่มันเป็นคอลเลกชันที่มันต้องครบแบบนี้แต่ว่ามันขาดไปอะ แล้วคุณแสวงหา พระมีบอกเขาว่าแสวงหาพระเจ้าอย่างสุดใจ แล้วคุณจะพบพระองค์ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะหา กันจนกว่าจะพบ และถ้าเราแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้า แบบที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขา ขาดไปอ่ะเขาหายไป หรือถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่เคยรู้จักพระเจ้าครับวันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงคุณแล้วคุณยังไม่เคยอธิษฐาน มอบชีวิตของคุณไว้กับพระเจ้า คุณพบพระองค์นะครับคุณหาจนพบพระองค์แล้ว แล้วคุณเองจะต้อง ไปต่อ คุณจะต้องมอบชีวิตคุณให้กับพระองค์เมื่อคุณพบพระองค์ และนี่เป็นภาพเดียวกันครับที่เราเองกำลัง ขอพระเจ้า ช่วยเราในเรื่องหนึ่ง แล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือหาครับ หาให้พบ เพื่อคุณจะรู้ว่าพระเจ้าทำไมถึงช้าในเรื่องนี้พระเจ้าทำไมถึง ดูเหมือนประวิงเวลาแล้วก็ยังไม่ให้เราได้รับคำตอบนี้สักที ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราในเรื่องการหาพระเจ้าให้เราหาอย่างถี่ถ้วนให้เราหาอย่าง ตั้งใจจริงเพราะเรารู้ว่าเมื่อเราหา พระองค์เราจะพบพระองค์ เมื่อเราแสวงหาน้ำพระทัยพระองค์เราจะสามารถที่จะเข้าใกล้ แล้วก็ได้ยินเสียงหัวใจของพระองค์ และวันนี้ขอพระองค์ให้เราได้พบ ทุกอย่างที่เรากำลังหาอยู่ เพื่อเราเองจะเป็นคนนั้นที่ รู้น้ำพระทัยพระองค์ได้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะเราดูซิพรุ่งนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกัน ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ